Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 1 มกราคม 2564 นะคะ วิไลนะคะก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนสินค้าชุดลูกไม้ชุดเจ้าภาพออกงานกับทางร้านนะคะ ขอบคุณมากและสำหรับแฟนเพจใหม่นะคะ หรือใครที่ชมคลิปวิดีโอ แต่ยังไม่ได้ใส่ชุดของวิไลก็ไม่เป็นไรนะคะ วิไลก็อวยพรเหมือนกัน ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจ มีความสุขทุกขณะจิตทุกลมหายใจนะคะ ทุกอย่างนะคะวางออกปล่อยออกปล่อยวางนะคะ ความทุกข์ทั้งหลายจะหมดไปสิ้นไปค่ะ วันนี้วิไลมาทำบุญที่วัดกระโจมทองนะคะ บางกรวยนะคะนี่ข้างหลังนะคะ เป็นหลวงพ่อสุทัศน์โกโซโลนะคะ วันที่ 2-6 มกราคมนี้นะคะ ก็มีงานคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อนะคะ สามารถมาร่วมบุญกันได้ แล้ววันนี้วิไลก็มาทำบุญก็ขอให้บุญนี้นะคะ ส่งไปให้แฟนเพจแม่ๆหรือเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ มีความสุขทุกประการนะคะ อยากเห็นทุกคนมีความสุขจากชุดลูกไม้ Wilaibrands ค่ะ ขอบคุณนะคะ สามารถนะคะทักแชท add ไลน์นะคะ วิไลได้ที่ไลน์ @wilaibrands นะคะแอดข้างหน้าแล้วก็ WILAIBRANDS หรือสนใจชุดสวยๆก็ 0953766659 ด้วยรักจากใจอยากให้ทุกคนได้สวมใส่ชุดวิไลนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของรายได้วิไลเอาไปทำบุญอยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญด้วยกัน แล้วก็จะได้แบบว่ามีความสุขกับชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในชาตินี้หรือชาติถัดไปนะคะ ด้วยรักจากใจสาธุบ๊ายบายทุกคนสวัสดีปีใหม่ค่ะ